นี่นะคะ มาสมัครงานมาดึงแมสออกมากระชากแขน
ที่นี่เขาจะทำงานกันเชิญ
แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรคะเมื่อกี้ดึงแมสหนูออก พี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนู
ไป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 เสียเวลา
แล้วเมื่อกี้พี่มีสิทธิ์อะไรคะหนูมาสมัครงานพี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนูมาดึงหูหนู หนูยังไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่นะคะทำไมมาทำอย่างนี้กับหนูอ่ะ
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษแทนพี่เขาด้วยพี่กิฟต์หยุดหยุดหยุด
ที่นี่มีกล้องไหมคะเดี๋ยวหนูจะนี่นะคะ ทุกคนดูนะเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอไว้ที่นี่ร้านนี้มีกล้องนะคะ เดี๋ยวจะมาขอกล้องดูย้อนหลัง
โอเคค่ะโอเค
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดึงหูคนที่จะมาสมัครงานไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบกระชากแล้วก็ดึงแมสออกจากปากนะคะ
โอเคค่ะพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
นี่นะคะเขาดึงแมสออกแล้วเขาก็มาโยนไว้ตรงนี้ นี่นะคะ นี่มาถึงก็มาว่าเลย พนักงานคนนี้นะคะ ผู้จัดการร้านก็ไม่ใช่ พูดจาไม่ดีด้วยเลย
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
ถ้าหนูดึงแมสพี่ออกบ้างพี่จะรู้สึกยังไง
โอเค โอเคโอเคโอเคค่ะน้องน้อง
นี่นะคะ
Security อยู่ไหน
อ่ะพี่กิฟต์พี่กิฟต์หยุดพี่กิฟต์เข้าไปทำงานเดี๋ยวน้องพี่ขอโทษนะ
ดูนะ ดูกิริยาพนักงานนะมาชี้หน้าว่าคนที่เขามาสมัครงาน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำกับหนูอย่างนี้ด้วยซ้ำพี่ควรที่จะพูดดีๆกับหนู หนูไม่พร้อมยังไง พี่ก็ควรพูดดีๆ ไม่ใช่อยู่ดีมาใส่อารมณ์มาวางมาดใส่
เอาโอเคค่ะน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษแทนพนักงานพี่ด้วยนะ
ไม่มีสิทธิ์มาดึงหูหนูด้วย พี่เป็นใครอะ
โอเค
มาดึงแมสออกจากปากหนูพี่จะถ่ายคลิปก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะกลับมาขอดูกล้องเดี๋ยวหนูจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
โอเค โอเคค่ะน้องพอพอ
ไม่มีวุฒิภาวะหรอคะแล้วพี่มีวุฒิภาวะอะไร
พออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายกันเอา
ถ่ายหนูเลยค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูผิดอะไรเหมือนกันมาสมัครงานแล้วมาดึงหูมากระชากหูพี่ควรควบคุมอารมณ์มากกว่านี้ด้วยพี่อาจจะเป็นหัวหน้าที่นี่แต่พี่ยังไม่ใช่หัวหน้าหนูนะที่จะมาทำแบบนี้ใส่หนูอ่ะ
โอเคโอเคน้อง โอเค โอเคค่ะพี่ขอโทษแทนน้องเขาด้วยนะพี่เป็นผู้จัดการที่นี่นะ น้องเขาเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวพี่ให้ใบ warning เขาโอเคนะคะ
เขาไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหมคะ
ค่ะพี่เป็นผู้จัดการค่ะน้องค่ะ
แล้วทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ออกมาพูดอะคะ
พี่ทำงานอยู่พี่ทำกาแฟอยู่ค่ะน้อง
คือหนูอะก็เคยทำร้านพิซซ่าร้านอาหารนี้นะแต่หนูไม่เคยเจอผู้จัดการอย่างเงี้ยไม่เคยเจอแบบมาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดึงหูหนูออกอะพี่ควรที่จะพูดกับพนักงานพี่ด้วย
อ่า เออ เขาไม่ใช่ผู้จัดการค่ะ โอเคใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่ให้ใบ warning เขาเนาะโอเคเนาะ